ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ เป็นชุดดับคู่นะคะ เป็นชุดดับคู่ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ นี่คำเตือนจากช่องนะคะ ดับคู่สิบหน่วยบนนะคะ เพื่อนพี่ดับคู่สิบหน่วยบนนะชุดนี้ เนี่ยค่ะ งวดที่ออกเจ็ดหก หนึ่งนะคะ ในนี้ไม่มีหกหนึ่งก็คือดับอยู่นะคะ เพื่อนพี่ เนี่ยค่ะ งวดที่แล้วดับได้สิบเอ็ดชุดนะคะ งวดที่แล้วก็คือดับได้สิบเอ็ดชุดก็หมายถึงว่างวดที่ออกไปเมื่อวานนี้นะคะ เจ็ดหกหนึ่งนะคะ ในนี้คือไม่มีหกหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ ก็คือดับอยู่นะคะ ในหนึ่งปีนะคะ ชุดนี้นะ จะหลุดอยู่ไม่เกินสามงวดถึงสี่งวดนะคะ แต่ปกติแล้ว คือ แบบเยอะที่สุดเลยอ่ะก็คือแค่สามงวดนะคะ เยอะที่สุดเลยก็คือสามงวด แล้วนี้นะคะก็คือของงวดวันที่หนึ่งธันวานะคะ ปีหกสี่ ทั้งหมดดับได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดชุดนะคะ เพื่อนพี่ดับได้ทั้งหมดสิบเอ็ดชุดนะ ดับได้ทั้งหมดสิบเอ็ดชุดนะคะ มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด นะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์คือมันจะมันจะดับกลับในตัวนะคะ จะดับกลับในตัวนะ แล้วก็มีหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็มีสองหก แล้วก็มีสองเก้า สามห้า สามแปด สี่สี่ สี่เจ็ด ห้าสาม ห้าหก หกสอง หกห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดศูนย์ แปดสาม เก้าสอง เก้าเก้า นะคะ ทั้งหมดดับได้แล้วนะคะ ก็คือสิบเอ็ดชุดนะคะ สิบเอ็ดชุด ถามว่าสิบเอ็ดชุดเนี่ย มันก็โอเคนะคะ ใช่ มัน มัน สามารถที่จะลดต้นทุนเราได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันมีเลขในนี้ เราก็เบาๆนะคะ เราก็ดูเป็นเลขตัวอื่นนะคะ ที่ว่ามันไม่ชนกับดับนะคะ อันนี้จะเป็นดับคู่สิบหน่วยนะคะ จะเป็นดับคู่สิบหน่วยบนนะคะ เพื่อนพี่ นาคทำเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ พอดี อันนี้นาคก็เร่งๆทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานนะคะ เนาะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ก็ดูเสร็จก็แคปไปเลย เพราะว่าชุดนี้คือจริงๆแล้วมัน มันดีนะคะ ดีดีตรงไหนดีตรงที่ว่า คือเราสามารถที่จะเอาชุดนี้นะคะ ไปตัด อ่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่มีเลขในใจหรือล็อกเลขในใจอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ชุดนี้ของนาคนะคะ ก็คือไปตัดได้เลย นะคะ ตั้งตั้งตั้งล็อกขึ้นมาเหมือนที่นาคนาคให้ดูในชุดวัดใจนะคะ ตั้งล็อกขึ้นมา ตั้งล็อกขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ดูนะคะ อันไหนที่มันตรงกับดับคู่สิบหน่วยนะคะ ก็ จะตัดออกเลยก็ได้หรือเบาๆก็ได้นะคะ เราเราดูเอานะคะ ถ้ามันเป็นเลขที่แบบว่า เลขเด่นของเราเลยอะ่ะ เราก็เบาๆ ก็อย่าเพิ่งไปไปตัดออกนะคะเนาะแต่นาคคิดว่าชุดนี้นะคะ จากที่นาคทำเก็บไว้หลายๆปีสิบปีสิบกว่าปีย้อนหลังนะคะ สิบกว่าปีย้อนหลังนะคะ เพื่อนพี่ดูนะ ในหนึ่งปีมันจะหลุดอยู่ไม่เกินสาม สามงวด น้อยที่จะดันไปถึงสี่งวดนะคะ น้อยที่จะดันไปถึงสี่งวด เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆก็ดูแล้วก็แคปไว้นะคะ คือชุดเนี้ยมันชุดนี้นะคะนาคชอบที่สุดเลย ใช่นาคก็ คือเราสามารถที่จะเอาไปเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้เลยนะคะ ถ้ามีเลขในนี้เราก็เบาๆนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วชุดล่างนาคก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนาคจะทยอยทยอยลงให้นะคะเนาะแต่ชุดล่างนี่คือมัน เดี๋ยวนาคขอทวนอีกนิดนึงนะคะเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นาควางบล็อกแล้วบล็อกมันเคลื่อนนะคะ น่ากลัวเลขมันมันหลุดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้นาคทวนดูอีกทีนึงแต่ บนนี้ก็คือทวนแล้วอะไรแล้วก็คือเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมดดับได้สิบเอ็ดชุด นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ๆก็แคปไว้เลย นี่ค่ะตัวเลขก็ประมาณนี้ สูตรดับคู่สิบหน่วยบนนะคะสูตรดับคู่สิบหน่วยบนอันนี้หนึ่งธันวาหกสี่นะคะงวดที่จะออกนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ ไม่ยาวมากนะคะเพื่อนพี่นาคก็ฝากเพื่อนพี่นะคะคือกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะช่อง YouTube ของนาคนะคะก็จะเป็น คลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ